สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวงภาพรวม การเงินการงานโชคลาภสุขภาพความรัก ให้กับกลุ่มชาวราศีมีน หรือว่าชาวลัคนาราศีมีนนะประจำเดือนตุลาคม 2566 นี้ กลุ่มชาวราศีมีนคือผู้ที่มีวันที่เกิดตั้งแต่วันที่ 14 มีนาคมไปจนถึงวันที่ 12 เมษายน กลุ่มชาวลัคนาราศีมีน คือท่านที่มีทั้งวันที่เกิดเดือนเกิดปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดเกิดนะคะไปผูกดวงชะตาแบบโหราศาสตร์นะคะหรือว่าเข้าไปใน Google นะคะเว็บไซต์ผูกดวงชะตาแบบสุริยญาตนะท่านก็จะได้แผ่นดวงมารูปแบบนี้นะคะเป็นพื้นดวงชะตาของตัวท่านเองนะคะไปเปรียบเทียบกับดวงดาวที่มีการโคจรยกย้ายณเดือนนั้นๆนะคะ กลุ่มชาวราศีมีน หรือว่าชาวลัคนาราศีมีน สัญลักษณ์ของชาวราศีมีนคือปลาคู่ว่ายน้ำวนกัน ดาวประจำตัวเป็นดาวพฤหัสบดี เลขศาสตร์เป็นเลข 5 กลุ่มชาวราศีมีนเป็นกลุ่มของชาวธาตุน้ำนะคะแต่ว่ามีดาวประจำตัวเป็นธาตุดินนะคะ ความแปรปรวนของชาวราศีมีนจิตใจนะที่รวนเรนะเป็นบุคคลที่เหมือนกับว่าสามารถที่จะปรับตัวเข้ากับสังคมได้ง่ายนะมีพรสวรรค์ในเรื่องของการสื่อสาร การพูดการถ่ายทอดนะทำให้เป็นกลุ่มของบุคคลที่มีในเรื่องของความสามารถในเรื่องของโดดเด่นนะการเป็นครูบาอาจารย์ชั้นสูงได้นะเป็นคนที่ชอบบ่นชอบแนะนำชอบสอนชอบสั่งชอบติชอบเตือนนะคะบางครั้งนิสัยแบบนี้อาจจะเป็นที่รำคาญใจให้กับบุคคลรอบข้างนะด้วยความที่เป็นคนที่มีเหตุแล้วก็ผลนะเป็นคนที่พูดจาน่าเชื่อฟังน่าเชื่อถือเป็นผู้หลักผู้ใหญ่จึงมักที่จะได้รับการยอมรับยกย่องจากบุคคลทั่วไปแล้วก็มักเป็นคนที่เหมือนกับว่าอาจจะเหมือนกับมีอีโก้หรือว่าเชื่อคนอื่นยากนะเป็นคนเย่อหยิ่งจองหองหลงทรนงตนเองนะว่าเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถบ้าอำนาจนะหากชาวราศีมีน หรือว่าชาวลัคนาราศีมีนนะคะเหมือนเปิดใจรับฟังคนอื่นนะเปิดใจนะในเรื่องของการแสดงออกคำพูดความคิดเห็นของคนอื่นนะก็จะเป็นที่น่ารักน่าเคารพยกย่องนะคะกลุ่มชาวราศีมีนมีดาวประจำตัวเป็นดาวพฤหัสบดีนะคะร่วมกลุ่มกันสถิตอยู่ที่ภพกระดุมพระนะคะแล้วก็มีดาวราหูร่วมด้วยนะคะฉะนั้นตัวตนของชาวราศีมีนนะจะเป็นคนที่มีความฉลาดมีไหวพริบปฏิภาณนะคะเป็นคนที่เหมือนกับสังเกตสังการบุคคลรอบข้างนะเป็นคนที่อ่านคนอื่นได้นะอ่านจิตใจนะเป็นคนที่ฉลาดนะคะฉลาดหลักแหลมรู้เท่าทันคนนะคะถ้าหากใช้ความรู้ความสามารถความฉลาดความหลักแหลมไปในทิศทางที่ส่งเสริมในเรื่องของการงานนะก็จะเป็นในเรื่องของการที่แบบเหมือนมีความเจริญก้าวหน้านะหรือว่าเป็นคนที่รู้ทันคนได้ด้วยนะถูกหลอกยากนะคะ กลุ่มชาวราศีมีนนะดาวประจำตัวเป็นดาวพฤหัสนะคะ โชคลาภการเงินความสำเร็จนะมักที่จะโดดเด่นนะคะเพราะว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือนะคอยอุปถัมภ์ค้ำชูนะแล้วก็มีในเรื่องของดาวราหูนะซึ่งเป็นดาวที่เกี่ยวกับในเรื่องของการมัวเมาลุ่มหลงนะคะหากมีการลงทุนร่วมหุ้นนะคะทำธุรกิจนะเกี่ยวกับ ออนไลน์การค้าขายนะงานโซเชียลต่างๆนะก็จะโดดเด่นนะหรือว่าอาจจะมีชื่อเสียงขึ้นมาได้ นะคะในเรื่องของการเงินดาวอังคารสถิตอยู่ที่ภพ มรณะนะคะของชาวราศีมีนนะคะอาจจะมีในเรื่องของการที่มีภาระหน้าที่หนี้สินนะคะรายจ่ายเก่าๆนะคะมาพัวพันหรือว่ามาสร้างปัญหาให้กับกลุ่มชาวราศีมีนได้ นะคะอาจจะเป็นปัญหาในอดีตดั้งเดิมนะเป็นเรื่องราวนะที่มันเหมือนหมดเปลืองนะไปกับความต้องการนะซื้อหรือว่า มันเหมือนกับว่าหาซื้อหาใช้นะในสิ่งที่เหมือนกับว่าไม่มีประโยชน์นะแล้วก็เป็นภาระหนี้สินนะติดตามมาในปัจจุบันนี้ด้วยนะคะหรือว่าเหมือนกับว่าอาจจะบางคนท่านอาจจะซื้อรถซื้อบ้าน นะคะก็เหมือนกับดาวการเงินก็สถิตอยู่ที่ภพมรณะเป็นปัญหาในเรื่องของภาระหนี้สินเก่าๆนะคะ ดาวพุธนะคะจะมีการโคจรยกย้าย นะคะณวันที่15ตุลาคมนี้แล้วนะคะดาวพุธสถิตอยู่ที่ภพปัตตนินะคะแล้วก็ร่วมกันกับดาวอาทิตย์เนี่ยนะโดดเด่นในเรื่องของ การ เปลี่ยนงานย้ายงานนะการสมัครงานหน้าที่แห่งใหม่หรือว่าการเริ่มต้นทำงานสถานที่ใหม่โดดเด่นหรือว่าการได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่ง ได้ปรับเงินเดือนนะหรือว่าได้แสดงออกความรู้ความสามารถนะของตนเองนะโดดเด่นเป็นที่เคารพยกย่องนะสำหรับชาวราศีมีนนะคะแล้วก็ภพปัตตนิก็หมายถึงภพคู่ครองคนรักของชาวราศีมีนด้วย นะคนโสดก็มีโอกาสพบเจอเนื้อคู่นะที่ถูกอกถูกใจนะมาจากการเดินทางมาจากการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยที่ทำงาน นะคะ แล้วก็เรามาดูที่ดาวเสาร์นะคะเป็นดาวโทษทุกข์สถิตอยู่ที่ภพวินาศของชาวราศีมีนนะคะ ซึ่ง ในภพ วินาศนะเดิมทีนะสถิตอยู่ที่ภพวินาศ นะปัจจุบันนี้สถิตอยู่ที่ราศีกุมนะภพลาภะของชาวราศีมีน2ปีที่ผ่านมาชาวราศีมีนนะคะอาจจะมีความทุกข์ใจ นะวิตกกังวลใจความเศร้าใจ นะในบางเรื่อง นะคะเกี่ยวกับ ที่อยู่ที่อาศัยอสังหาริมทรัพย์ต่างๆหรือว่าเหมือนบางคนบางท่าน อาจจะมีการคิดที่อยากจะ ขายที่นะขายที่อยู่ขายที่อาศัยขายบ้านนะขายทรัพย์สินนะที่เป็น อสังหาริมทรัพย์ หรือว่าเป็นที่ดินได้ด้วยนะคะ เพื่อที่มาจับจ่ายใช้สอย หรือว่างานที่โดดเด่นของชาวราศีมีนนะจะไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันเกี่ยวกับนะคะ สิ่งของเก่าๆนะคะ เป็นที่ดิน นะคะ เป็นอสังหาริมทรัพย์ การรีโนเวทนะ นำ ของเก่าๆนะมาขายใหม่นะคะ ก็จะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับชาวราศีมีนได้ด้วย นะคะ ในเรื่องของการที่แบบหยิบจับอาชีพนะที่เป็นงานเก่าๆนะคะ อาจจะเป็นของโบราณนะ ดาวมฤตยูเป็นดาวแห่งภัยอาเพศนะ เป็นดาวอากาศธาตุสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภภพสหัชชะของชาวราศีมีน นะคะ ชาวราศีมีนนะมีโอกาสที่จะเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนะคะ เกี่ยวกับเพื่อนสังคมนะคะ แล้วก็อาจจะมีปัญหาที่มันแตกแยกกันไม่ลงรอยกัน นะ เป็นปัญหาที่เหมือนกับว่า ปัญหารอบๆตัว ปัญหาการแสดงความคิดเห็น นะคะ บางเรื่องที่ทำให้ เกิดข้อพิพาทกับบุคคลอื่นนะ แล้วก็สร้างความไม่พอใจกับบุคคลอื่นได้ หรือว่าอาจจะมีเหมือนกับไปยุ่งเรื่องของคนอื่นนะ ไปแสดงความคิดเห็น เรื่องของคนอื่นทำให้เกิดปัญหานะ ทำให้เกิดคู่อรินะได้ด้วย กลุ่มชาวราศีมีนยิ่งมีดาวราหู นะคะ สถิตอยู่ภพกดุมภะนะคะ ความมีไหวพริบปฏิภาณนะคะ ความสังเกตสังการ ความนะแสดงความคิดเห็นนะคำพูดต่างๆนะคะ อาจจะแสดงความฉลาดหลักแหลมของตัวเองไปในทิศทางที่ผิดนะคะ ไปวิพากษ์วิจารณ์บุคคลอื่นนะทำให้เหมือนกับว่า เกิดในเรื่องของการเข้าใจผิดนะคะ หรือว่าการฟัง นะการสื่อสารที่มันเหมือนเกิด ข้อพิพาทต่อบุคคลอื่น หรือว่าเกิดศัตรูได้ด้วยนะคะ ก็ให้ระมัดระวังในการแสดงความคิดเห็นแสดงความรู้ความสามารถนะที่ไปในทิศทางเหมือนกับว่า ตัวเองอาจจะคิดว่ามันถูกต้องแล้วนะ แต่สำหรับนะความจริงแล้วอาจจะไม่ถูกต้องนะ ถูกครึ่งหนึ่งไม่ถูกครึ่งหนึ่งก็ได้นะ เป็นการที่เหมือนกับแสดงข้อโต้แย้งออกไปนะ ด้วยความคิดเห็นของตนเองนะ แล้วก็เหมือนกับว่าคนอื่นก็ไม่ได้คิดเหมือนเราอย่างนี้ก็ได้นะคะ ดาวเกตนะสถิตอยู่ที่ภพพันธุนะคะ ดาวเกตไม่มีบ้านเรือน ไม่มีภพเรือนเป็นของตัวเอง ดาวเกตเหมือนกับว่าเป็นดาวที่เป็นตัวไปเร่งปฏิกิริยานะ เป็นตัวชูรสนะ เป็นตัวที่เหมือนกับว่าไปส่งเสริมไปสนับสนุนนะ ดวงดาวในภพเรือนนั้นๆนะ ให้มีการกระตุ้น ให้มีอิทธิพลนะ ต่อบุคคลนั้นๆนะ ต่อเจ้าชะตานั้นๆนะคะ ดาวเกตสถิตอยู่นะคะ ภพพันธุนะ อาจจะมีในเรื่องของ การเปลี่ยนแปลง นะในเรื่องของการ วิถีชีวิตนะกับ บุคคลที่เป็นคนในครอบครัวเครือญาติต่างๆความแสดงออกถึงการที่แบบเหมือนติดต่อสื่อสารพูดคุยนะคะการมีปฏิสัมพันธ์กับบุคคลในครอบครัวมากขึ้นหรือว่าเดินทางนะคบค้าสมาคมกับบุคคลในครอบครัวหรือว่าการหยิบยื่นความช่วยเหลือนะให้กับบุคคลในครอบครัวได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะในการเปิดไพ่ทำนายดวงชะตาของชาวราศีมีนประจำเดือนตุลาคมนี้ นะคะ ทิศทางนะการดำรงชีวิตวิถีชีวิตของชาวราศีมีนปัจจุบันนี้เป็นอย่างไร นะคะพบเจอปัญหาอะไรบ้างนะคะหลายคนท่านเหมือนรอคอย หรือว่าเหมือนรอโอกาสที่คิดที่อยากจะลงทุน นะหรือว่ารอคอยความช่วยเหลือ รอคอยนะคะบางคนท่านอาจจะมีการที่แบบไป ขอในเรื่องของเครดิตนะคะขอเงินกู้ขอ สัญญานะซื้อขายต่างๆมากมายเนี่ยนะคะกำลังที่จะรอโอกาสนะรอข้อตกลง นะรอการติดต่อ รอสัญญาต่างๆนะคะ เหมือนรอเครดิตนะคะเหมือนกำลังที่จะตัดสินใจอยู่นะคะหรือว่ากำลังที่จะรอความช่วยเหลือ นะจากคนที่เหมือนกับว่าเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันเกี่ยวกับการขอร้องการช่วยเหลือของชาวราศีมีนได้ด้วยนะคะแต่ว่ากลุ่มชาวราศีมีนเป็นคนที่เหมือนกับมีสมบัตินะคะสมบัติที่ดินหรือว่ามีในเรื่องของ ความสุขนะวิถีชีวิตที่มันเหมือนกับว่า ก็อาจจะไม่ได้เดือดร้อนอะไรในเรื่องของการดำรงชีวิตหรือว่าอาจจะเหมือนกับ อาจจะพอใจในสิ่งที่ตนเองมีอยู่แล้วหรือว่าการใช้ชีวิตที่เหมือนกับเรียบง่าย นะคะแต่ว่า บางคนท่านก็อาจจะมีในเรื่องของภาระหนี้สินนะให้ต้องเคลียร์กันให้ต้องเหมือนกับว่าทำเครดิตนะคะ เรามาดูในเรื่องของ ความรักนะของชาวราศีมีนพลังงานของความรักโดดเด่นนะคะ คนโสดมีโอกาสพบเจอความรักครั้งใหม่นะจากสถานที่ทำงานใหม่ นะคะอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานนะคะ การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะ คนโสดนะมีพลังงานในเรื่องของการที่เหมือนกับ ถ้า มีในเรื่องของการที่เป็นโสดมานานนะคะก็จะได้พบเจอความรัก นะคะรักวัยเด็กรักที่ถูกอกถูกใจนะคะเข้ามาสานสัมพันธ์ทำให้มีความรู้สึกเหมือน เกิดอาการนะที่ลุ่มหลงนะคะรักชอบ เกิดขึ้นได้นะคะหรือว่าเกิดมีความที่เหมือนกับ อยากจะ มีชีวิตคู่นะหรือว่า หลายคนหลายท่านชาวราศีมีนอาจจะโสดมานานใช้ชีวิตที่เหมือนกับว่าอยู่คนเดียวมานานนะก็อยากจะมีคู่ของคนรักก็จะได้พบเจอนะความรักความสัมพันธ์ที่เหมือนกับเข้ามานะ เข้ามาโดยไม่ทันตั้งตัวนะความรักเจ้าขานะคะอยู่ๆเข้ามาไม่ทันตั้งตัวอารมณ์นี้นะโดดเด่นในเรื่องของความรัก นะคะแล้วก็โดดเด่นในเรื่องของการขอความช่วยเหลือแล้วก็การเหมือนกับขอเครดิตสินเชื่อต่างๆไพ่แนะนำในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ให้กับกลุ่มชาวราศีมีนนะคะแนะนำเรื่องอะไร ระมัดระวังเรื่องอะไร แนะนำในเรื่องของความรักนะคะความรัก ที่มันมาในรูปแบบของความรักที่ เหมือนกับอาจจะ ไปเจอนะคู่ของคนรักที่เป็นเด็กนะคะที่มันเหมือนกับว่าเราจะต้องคอยประคับประคองนะเป็นสายเปย์ให้นะใครรักเด็กนะคะ หรือว่าใครที่เหมือนกับว่า เลือกไม่ถูกเลือกไม่ได้เนี่ยระหว่างที่แบบคบหลายคนนะคะ เลือกคนที่ไม่ถูกใจนะมาเป็นคู่ครองคนรักก็ระวังด้วยนะคะก็ให้เหมือนกับ เหมือนศึกษาคบหาดูใจกันไปนานๆนะคะถ้าอยากจะมั่นคงในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่นะก็ต้องดูในเรื่องของหน้าที่การงาน นะคะความซื่อสัตย์ เป็นหลักนะคะหลายคนหลายท่านเหมือนกับว่าอาจจะมีพลังงานของคนที่เหมือนกับไปแอบรักแอบชอบนะคะพลังงานของเด็กนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าเด็กคบหลายคนก็ได้หรือว่าตัวเองเป็นเด็กที่แบบคบหลายคนเลือกไม่ถูกก็ได้เช่นกันนะก็เป็นปัญหาปวดหัว นะคะก็ระมัดระวังในเรื่องของการโปรยเสน่ห์หว่านเสน่ห์นะคะคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางเป็นการนำทางนะคะ ขอให้ทุกคนทุกท่านนะใช้ชีวิตอย่างมีสตินะคะขอบคุณทุกการติดตามค่ะ